มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องมากินไส้กรอกมื้อนี้เจี๊ยบสาวบ้านนาจะได้ไส้กรอกมาจ้าแซ่บแซ่บ นี่เป็นตาแซ่บให้มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน พุ่นล่ะบักพริกหน่วยใหญ่ว่าจ้านี่ มาพี่น้อง อื้อขิง ผักก็หลายหลาย ไส้กรอกมื้อ ซื้อมาจ้ะ พอดีพ่อแม่ค้า ก็เลยซื้อซอยเพิ่น เดี๋ยวได้เอ๋มาอั่นสู่พี่น้องกินกัน เบิ่งหน่วยบักพริกเนี่ยจ้ะ อืม จะหน่วยใหญ่ๆ ขิง มีสองแบบกับอัน อันส้มกับบ่ส้มจ้ะ อืม กินเบิ่งแล้วอันส้มแซ่บกว่า อืม อืมพี่น้องมันเด้อจ้ะ หลายฮะ พ่อบ้านก็ย่างกายไปกายมาอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ กินอยู่นะคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ก็ล้มล้ม น้ำจิ้มจ้ะ ชิม
หอยสิบกุนวย เชอรี่สีทอง
ผักก็กรอบกรอบจ้ะ จะแซ่บจะแซ่บนะพี่น้อง น้ำคนจ้า อิ่มแล้วจ้า ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะจ้า ลมเย็นเย็นพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศดีอยู่จ้ะ ก็บ่ฮ้อนปานใดอยู่ทงก็ลมลม พี่น้องอิ่มแล้วล่ะจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel นี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะที่มารับชม สวัสดีค่ะ พี่น้องอิ่มแล้วจ้า บ๊ายบายฮักพี่น้องเด้อค่ะ